ฝันเห็นแมวที่ตายไปแล้ว ฝันเห็นแมวของตัวเองที่ตายไปแล้ว ทำนายได้ว่า มีเคราะห์เจ็บไข้ได้ป่วย สุขภาพของญาติผู้ใหญ่ที่บ้านไม่ค่อยดี คุณพ่อคุณแม่จะเข้าโรงพยาบาลเพราะเจ็บไข้ได้ป่วย ช่วงนี้ดวงของท่านไม่ดีเท่าไหร่ ช่วงนี้ดวงของท่านไม่ดีเท่าไหร่ ควรทำบุญตักบาตร สวดมนต์ ควรจะทำบุญตักบาตร ฟังธรรม สวดมนต์ นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ฝันเห็นแมวของตัวเองที่ตายไปแล้ว แปลได้ว่า ศัตรูคู่แข่งทางธุรกิจกำลังจะจ้องทำร้ายหรือจ้องเล่นงานท่านอยู่ ควรสวดมนต์พาหุง ควรสวดมนต์ชินบัญชรพาหุง พระคาถาอาการวัตสูตร บทคาถาธรรมจักรเพื่อปกป้องคุ้มภัย สวดชินบัญชรสัก5จบ10จบ จะเป็นสิริมงคล ฝันเห็นแมวของตัวเองที่ตายไปแล้ว เลขนำโชค 90 91 90 91 019 091 ค่ะ